ข้าวเหลือเนี่ยเราจะทำยังไงจะเก็บยังไงรักษายังไงให้กลับออกมาคืนสภาพเดิมด้วยดีนะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านก็มีหลาย ๆ ครั้งนะครับที่ FC ถามเข้ามาว่าถ้าเกิดข้าวเหลือเนี่ยเราจะทำยังไงจะเก็บยังไงรักษายังไงให้กลับออกมาคืนสภาพเดิมด้วยดีนะครับพอดีเมื่อวาน <coughs> พอดีปกติก็ไม่เคยเหลือก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ดู แต่ว่าเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับฝนตกนะครับลูกค้าก็เบาบางลงไป นะครับก็มีข้อผิดพลาดข้าวเหลือบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากก่อนอื่นนะครับเราต้องมาแช่เย็นก่อนนะครับนี่คือข้าวที่แช่เย็นนะครับออกมาจากตู้เย็นเมื่อสักครู่นะครับนี่ยังแข็งเป็นก้อนอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับ แข็งเป็นก้อนแบบนี้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยใช้เตาถ่าน ประกอบอาหาร ถ่านมันเหลือ ก็เลยจะมาทำวิธีนี้ให้ดูก่อนนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเอาออกจากตู้เย็นแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ถึงแบบนี้นะครับ ก็ บี้ให้แตกก่อนนะครับ แต่บอกก่อนนะครับข้าวก่อนที่เราจะเก็บเนี่ยข้าวต้องยังอุ่นๆอยู่หรือว่าเพิ่งคลายความร้อนได้ไม่นานนะครับ ถึงจะเก็บได้นะครับ แต่ใส่ช่องฟิตเลยนะครับนี่แช่แข็งไปเลยนะครับให้มันแข็งไปเลยนะครับนี่ไม่ต้องกลัวนะครับนี่ยังเป็นไอน้ำแข็งอยู่เลยนะครับ เอามาใส่ตูดซึ้งแบบนี้นะครับหรือใส่หม้ออย่างอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องตูดซึ้ง ถ้าเราใส่ช่องฟิตนะครับข้าวจะคงสภาพเดิมอยู่นะครับ จะเป็นแบบนี้ ฝานะครับ พอดีเมื่อกี้ติดเตาถ่านนะครับก็เลยมีถ่านเหลืออยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาตั้งเตาถ่านนะครับ ให้เราตั้งแบบนี้นะครับ อันนี้ถ่านเป็นถ่านอ่อนนะครับถ่านแบบ ใกล้ๆจะหมดแล้วนะครับ อาศัยความร้อนที่เหลืออยู่นะครับทำให้มันอุ่นขึ้นนะครับเราไม่ต้องใส่น้ำนะครับหลังจากนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับคือทำแบบนี้คือต้องมีเวลาว่างนะครับคือ วันนี้ผมจะขายในช่วงบ่ายตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ก็สามารถ ตั้งแล้วก็อุ่นแบบนี้ไปก่อนได้นะครับเพื่อที่จะให้ข้าวนั้นมันเกิดความร้อนในตัวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มัน ใช้ได้แล้วกันว่าออกมาจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ผ่านไปชั่วโมงกว่านะครับเราก็มาดูเห็นไหมครับ ข้าวก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับดูนะครับไอขึ้นเลยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับไอขึ้นเลยร้อนเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับสามารถนำไปขายได้เลย รสชาติเหมือนเดิมครับ ร้อน อันนี้คือผมบอกว่าต้องมีเวลานะครับคือว่า วันนี้เมื่อเช้าใช้เตาถ่านถ่านมันเหลือก็เลยเอาไปตั้ง แต่ถ้าไม่มีเวลานะครับ ก็มีวิธีคือว่านำออกมาจากตู้เย็นนะครับแล้วก็วางให้คลายความเย็น นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นำไปใส่กับข้าวร้อนนะครับ ข้าวร้อนที่เราหุงใหม่ๆการใช้ซึ้งตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็ไปตั้งเตาถ่านแน่นอนครับต้องมีคำถามกลับมาเลยว่าทำไมเราไม่ใส่ซึ้งนึ่งนะครับนี่ นะครับแน่นอนครับเดี๋ยวต้องมีคำถามว่าทำไมไม่ใส่ซึ้งแบบนี้แล้วก็นึ่งไปเลยไม่ดีกว่าหรือเอาผ้าขาวบางรองนะครับง่ายกว่ากันนะครับ การใช้ซึ้งนึ่งเราต้องใส่น้ำข้างล่างนะครับ พอเราใส่น้ำแล้วน้ำก็จะเป็นไอพอเป็นไอข้าวโดนไอน้ำ ก็จะดูดซับน้ำเข้าไปอีกข้าวก็จะแฉะเม็ดก็จะบานออกข้าวก็จะไม่เป็นเม็ด ร่วนๆเหมือนปกติที่เรา ต้องขายอย่างปกติใช่ไหมครับ อันนี้มันก็จะกลับคืนตัวเป็นเม็ดปกติร่วนๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ แต่ถ้านึ่งนะครับข้าวจะเละแล้วก็เม็ดก็จะบานด้วยนะครับ เพราะนั้นวิธีนี้ก็ถือว่าดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเวลาอย่างที่บอกนะครับเราก็เอาไปเทใส่กับ ข้าวร้อนๆแล้วก็คนใส่กันนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับตามไปดูเลยครับ เทข้าวใส่หม้อแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราหุงข้าวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เทใส่อย่างนี้ แต่ว่าไม่ต้องหมดนะครับ เหลือไว้ก่อน ใช้ขณะข้าวที่กำลังร้อนๆอยู่นะครับ หลังจากนั้นให้เทข้าว ที่เราอุ่นไว้นะครับหรือข้าวเดิม นะครับที่เราเก็บไว้ใส่ ลงไป เกลี่ยให้เสมอกันนะครับ หลังจากนั้นก็ทับด้วยข้าวร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีนี้เราไม่ต้องเอาข้าวไปอุ่นก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าข้าวนี้ต้อง คลายความเย็นออกก่อน นะครับ ต้องให้ข้าว <coughs> คลายความเย็นออกก่อนนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ เห็นไหมครับแล้วก็ ปิดฝาทับไปเลยนะครับ ก็จะไปอุ่นข้าวเย็นที่เราเก็บไว้นะครับ ก็จะทำให้ร้อนเหมือนกันนะครับ ปิดฝาไปเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ ขายข้าวมันไก่เพิ่งจะเริ่มขายหรือหัดทำบางทีข้าวก็ยังเหลืออยู่ เสียดายต้นทุนสูงจะเก็บรักษายังไงนะครับแต่ว่า ก็แนะนำนะครับว่าการเก็บรักษานะครับต้องเก็บรักษาในที่ การเก็บรักษาเนี่ย ต้องเก็บรักษาในการที่เราต้องรักษาคุณภาพด้วยนะครับ ไม่ใช่เก็บแล้วคุณภาพออกมาไม่ดีนะครับนั้นก็อย่าทำให้เราเสียลูกค้าไปอีกถ้าเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงนะครับทำทีละน้อยๆไปก่อน ศึกษาว่าวันหนึ่งต้องขายเท่าไหร่แล้วเราก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเข้าใจว่าวันหนึ่งเราต้องขายเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังมีเรื่องของไก่ที่เหลืออีกเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับ สวัสดีครับ